อย่างคนล่าสุดอย่างเงี้ยที่ถ้าเราได้ดูการประกวดในรอบตัดสินเมื่อวานนี้นะฮะก็ล่ามจะแปลด้วยมี
อืม
emotional ใส่ใส่อารมณ์เข้าไป
ใส่อารมณ์ อ่าใส่อารมณ์อิน
ทำให้ มีความสละสลวยมากขึ้นกรรมการก็ถูกใจแต่มันยังไม่สำคัญเท่ากับเนื้อหาที่เราเองได้พูดออกไปแล้วก็
ล่ามจะแปลอีกแบบ
เราเราเราตอบคำถามออกไปแล้วก็นิคารากัวตอบคำถามออกไปซึ่งเนื้อหาก็มีความสำคัญเหมือนกันพี่เพชรจ้าของเราเนี่ยเขาถามว่าถ้าถ้าใช้ชีวิตคนอื่นได้ในหนึ่งปีจะเป็นผู้หญิงคนไหนในโลกใช่ไหมฮะของเราเนี่ยตอบว่าเป็นมาลาล่า
อ่า อืม ครับ
มาลาล่ายูซุปไซ
ครับ
ก็ เป็นความทันสมัยเป็นความเก๋มากเป็นความคือเลือกคนนี้มาเนี่ยคือในในแง่ของการประกวดนะ
อืม
<coughs> เลือกคนนี้มาเนี่ยคือถือว่าสุดยอดมากเพราะว่าเป็นเป็นเอ่อเรียกร้องสิทธิมนุษยชนอะไรก็แล้วแต่ทางการศึกษานั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ชีวิตลำบากเนาะโดนยิงหนี ตาลีบันบ้างอะไรก็ลี้ภัยอยู่อังกฤษ
ครับ
แต่ในขณะที่มิสนิคารากัวเนี่ยเขาไปเลือกแมรี่
อ่า
นามสกุลอะไรอะวอลสโตนคราฟ
ครับ
ซึ่งมันสำหรับพี่คอนเทนต์อันนี้มันเป็นคอนเทนต์ที่ลาตินรู้จักทุกคนเหมือนเรารู้จักเรื่องปลาบู่ทองอ่ะ
อืม อ่า
เขาก็รู้จักแมรี่คนนี้เหมือนกับที่เรารู้จักแบบนี้
เขาอินกว่า
เขาอินดังนั้นเขาเข้าใจบริบทที่เลือกมาแต่แมรี่คนนี้มันเป็นผู้หญิงในยุคสมัยที่ พันเจ็ดร้อยกว่ามันสามร้อยปีแล้วอะสำหรับพี่เนื้อหามันมันมัน
อืม เก่าแล้ว
มันเก่าไปแล้วอะ
เก่าไปหน่อย
แล้วมันไม่มีคุณค่าทาง จะไม่ไม่ใช่ไม่มีคุณค่ามันไม่มีมูลค่าทางธุรกิจ
ครับ
สมมุติว่าถ้าเราชนะเนี่ยเราสามารถจะเชิญมาลาล่ามาได้เลยนะมามาด้วยกันกับแอนโทเนียมาทำ
อืม
ซีเอสอาร์
กิจกรรมด้วยกันอืม
ด้วยกันทำกิจกรรมมาเชิญเข้ามาเลยจากอังกฤษมาด้วยกันจับมือกันทำ
อืม อ่า
มันมีมูลค่าทางธุรกิจเยอะมากๆอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็เป็นความเสียดายว่า
อืม
แหมถ้าเราชนะนะมันจะสนุกด้วยคอนเทนต์อันนี้
ครับ เออ